สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับบอยเพชรยนต์นะครับ วันนี้นะครับผมมีเจ้า Toyota Corolla Altis นะครับคันนี้ ราคาถูกๆสบายกระเป๋าเลยนะครับ ราคาเบาๆแค่ 310,000 เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดนะเดี๋ยวเรามารับชมกันครับว่าคันนี้มีอะไรบ้าง คันนี้นะครับ ไฟหน้าเดิมๆเลยจากโรงงานนะครับ เป็นไฟหน้าโคม multi-reflector นะครับผมแล้วก็โคมไม่เหลืองไม่มีรอยแตกลายงาเลย อันนี้ก็สมบูรณ์นะครับ กระจังหน้าเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ยาวมาเลย โลโก้โตโยต้าขนาดใหญ่อยู่ตรงนี้ แล้วก็ไฟหน้านี้ก็สมบูรณ์เช่นกันนะครับ ไม่มีรอยแตกลายงาหรือเหลืองเลยนะครับ ด้านล่างไฟตัดหมอกมีมาให้นะครับ พร้อมกับตัวแต่งขอบโครเมียมรอบนี้เลยนะครับ ช่องระบายอากาศค่อนข้างใหญ่เลยทั้งบนข้างล่างนะครับ จมูกค่อนข้างใหญ่ แล้วก็คันนี้มีสเกิร์ตแต่งมาให้ด้วย ด้านล่างชายล่างเป็นลิ้นตรงนี้นะครับ ถัดมาด้านข้างเรามาดูที่ล้อกันครับ ล้อคันนี้นะครับ เป็นล้อขอบ 16 นะครับ ขอบ 16 คันนี้ยางปีนะครับ เดี๋ยวผมดูปียางให้สักครู่นะครับ ยางปี 20 นะครับ เป็นยางกู๊ดเยียร์นะครับ ยางก็ยัง นิ่มอยู่ยังใช้ได้อยู่นะครับ ยังไม่ตายยางยังไม่ตายแล้วก็ อันนี้นะครับ ด้านข้างตรงนี้ก็จะมีสเกิร์ตมาให้แล้วของเดิมจากโรงงานนะครับ ถัดขึ้นมาด้านบนมีสัญลักษณ์โลโก้ VVTi Duo นะครับ เป็นสัญลักษณ์ของ Toyota เลยนะครับ กระจกมองข้างเป็นแบบมีไฟเลี้ยวนะครับ ในตัวพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้า มีกันสาดมาให้แล้วนะครับ กันสาดตรงนี้ มือเปิดประตูก็เป็นสีเดียวตัวรถนะครับ วันนี้ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ด้านหลังเลยครับ ด้านหลังคันนี้ก็จะมีสปอยเลอร์มาให้แล้วนะครับ สปอยเลอร์คันนี้มีไฟเบรกดวงที่3มาให้ด้วยอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ไฟเบรกดวงที่3นะครับ แล้วก็ เป็นอันนี้เป็นเหมือนคิ้วฝาท้ายนะครับ เป็นโครเมียม แล้วก็อันนี้เป็นไฟเบรกแบบ LED ไฟหรี่ LED ไฟเลี้ยว แล้วก็ไฟถอยนะครับ อันนี้เป็นตัว G นะครับอันนี้เป็นสเปคตัว G แล้วก็ชายด้านล่างนี่ พอจะเห็นไหมเอ่ยชายด้านล่างนี้จะเป็นสเกิร์ตแต่งมาให้แล้วนะครับ แล้วก็มีไฟทับทิมตรงนี้ เป็นไฟทับทิมคือไฟที่อันนี้ยังไม่มีหลอดนะ เป็นทับทิมสะท้อนแสงทับทิมสะท้อนแสง ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามารับชม รายละเอียดนะครับ ของห้องโดยสารกันว่าคันนี้ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่บริเวณภายในห้องโดยสารนะครับ เริ่มจากคอนโซลกลางที่เห็นได้ชัดเลยนะครับ อันนี้ลูกค้าเก่า เปลี่ยนจอมาแล้วนะครับ สามารถรองรับ DVD มี Navigator อันนี้เป็นจอแบบจอตรงรุ่น Built-in เข้ากับคอนโซลกลางเลยนะครับ แอร์เป็นแอร์ดิจิตอลนะครับผม แล้วก็เกียร์เป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะครับ เก๊ะเก็บของสามารถวางแก้วน้ำได้ เก็บของได้แล้วก็เป็นฝาปิดนะครับ เก๊ะกลาง ก็ให้พื้นที่การเก็บค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ สามารถเลื่อนได้นะครับ เวลาเท้าแขนวิ่งทางไกลอย่างนี้ได้นะครับ แล้วก็พวงมาลัยอันนี้ เป็นแบบ4ก้านมาพร้อมกับปุ่ม นะครับ control เครื่องเสียงนะครับ เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ แล้วก็ไมล์นะครับคันนี้อยู่ที่ 140,000 เท่านั้นนะครับ 140,000 เท่านั้น ถามว่าเยอะไหมก็ไม่เยอะถ้าเราเทียบกับปีรถที่เขาใช้งานมานะครับหารด้วยจำนวนปี เพิ่มเติมคันนี้ เขา มีเสาอากาศ อย่างที่ผมบอกว่าเขาเปลี่ยนวิทยุมาแล้ว คันนี้น่าจะดูทีวีได้ด้วยนะครับ มีเสาอากาศอยู่ตรงนี้ นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ห้องโดยสารด้านหลังกันครับ อันนี้นะครับผมด้านหลังเนี่ยเบาะสามารถพับได้แบบ 60-40 แล้วก็ก่อนที่จะพับเดี๋ยวผมให้ดูก่อนว่าอันนี้สามารถดึงที่พักแขนออกมาได้นะครับ วางแก้วน้ำได้นะครับ มีที่พักแขนแล้วก็คนกลางมีหมอนรองคอด้วยเดี๋ยวผมจะลองพับเบาะให้ครับ อันนี้ พับแบบ 60-40 นะครับ คนนั่งข้างหลังสามารถเอื้อมหยิบของได้ หรือถ้าจะบรรทุกของนะครับ แล้วของที่มีลักษณะค่อนข้างยาว สามารถบรรทุกได้นะครับ ท่อนงท่อน้ำได้หมด เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ห้องโดยสารด้านหลังกันครับ อันนี้นะครับห้องโดยสารด้านหลังนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูก่อนว่าน็อตฝาท้ายก็ไม่ได้ผ่านการแกะเลย ทุกอย่างเดิมๆหมดเลยนะครับ โครงสร้างเดิม เนี่ยตะเข็บรอยต่อตัวถัง นะครับ ก็ สมบูรณ์ ไม่ได้มีการตัดต่อ ห้องเก็บของสัมภาระด้านหลัง มีถาดมาให้แล้วถาดรองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูยางอะไหล่กันมีไหมโอเคครับ มีนะครับ แม่แรงมีครบอุปกรณ์เครื่องมือมีนะครับ ประมาณนี้อุปกรณ์เครื่องมืออยู่ข้างใน แล้วก็ตามตะเข็บ อันเนี้ยของเดิมหมดเลย เนี่ยครับ ทุกอย่างเดิม เดี๋ยวเรามาต่อกันที่เครื่องยนต์กันครับ เครื่องยนต์คันนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์ขนาด 1.8 หรือ 1,800 ซีซีนะครับผม เป็นเครื่อง Duo VVTi 4 สูบเรียงนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูเช่นเดิมทุกคันเลย น็อตฝาโปรไม่เคยผ่านการแกะ ตัวถังโครงสร้างเดิม รอยเม็ดอาร์คกลมเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีการถอดเลย คานหน้าสมบูรณ์ ไฟหน้าแท้โรงงาน แล้วก็ขาไฟหน้าก็ไม่หักด้วย คานหน้าสมบูรณ์รูกลม ไม่ผิดรูปนะครับ รอยแต้มมีหมดเลย นะครับ ประมาณนี้ ค่อนข้างสมบูรณ์เลยรถไม่ผ่านการชนหนักมาเลยนะครับ ก็หากใครสนใจนะครับ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่นะครับ เบอร์ 0957372333 นะครับ ผมบอยเพชรยนต์ยินดีต้อนรับนะครับ แล้วก็ค่าตัวของน้องคันนี้นะครับ อยู่ที่ 310,000 เท่านั้นเองนะครับ 310,000 เท่านั้น ฟังไม่ผิดครับ ก็ หากใครสนใจนะครับ โทรเข้ามาได้เลยนะครับ หรือจะให้ผมถ่ายรูปเพิ่มตรงไหนยินดีครับ โทรเข้ามา ก็วันนี้นะครับผม หากผมผิดพลาดประการใดต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตาม แล้วก็กดถูกใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ แล้วจะได้ไม่พลาดคลิปถัดๆไปนะครับ ว่าผมจะเอารุ่นอะไรมาลงนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ